วันนี้ก็
พี่น้องขึ้นไปพุ้นละ เอาแล้ว
ขึ้นเลยอาจารย์
ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
เออ
ขึ้นเลยนะ ขึ้นเลย
ไฟจะบ่ขึ้นนำวะ กำลังเอานะพี่น้อง จะเอาได้หลายบ่ สบายดีพี่น้อง ตอนนี้จะไปเอาผึ้งเนาะ พอวะ พอที่เอาอีกบ่
เอาวะ คันหยุดคำนะ
ค่ำเนาะ ข้าพเจ้าก็บ่เคยเอาจักเทื่อ มาเบิ่งเพิ่นเอาก่อน มืดแล้วนะ ไป นี่ทางขึ้นทาง นี่พี่น้อง เดี๋ยวไปมาอยู่เนาะ ฮังใหญ่เติบเนาะ เฮ็ดอะไรเอา
ผู้อาจารย์นะ มีสารพัดเฮ็ดแล้ว
เอามาเป็นกำลังใจให้เด้อ
จูดแล้วนะ
เออ
เอา
สูงวะ
นี่
บ่สูง
บ่สูงปานใด
ตามว่าผึ้งชั้นนี้นะ ถือว่าสั้นที่สุด
เลย
นี่ นี่ เห็นบ่
โอ้ จนโจรเลย โอ้ ยังมันสูงเท่าอัน ปีนั้นอาจารย์เอาอยู่หั่น แหมทางนั้น เพียงนี้นึง
อาจารย์เฮ็ดอะ เฮ็ดอะไร งมมาเลยวะ โอ้ หมอนี่ก็มา ระวังเด้อ เอ้ย
ไปมีขึ้นเพิ่งก่อนแป๊บนึง
ให้มันขึ้นไปเอาไหม ผึ้งน่ะ มันน้อย
ภาพเลยดิ
ฮะ
ภาพเลย
นี่อาจารย์เราเกียมเครื่องให้ยัง เอามันเข้ามา
ถ้าอูดบ่ อูดเหรอ
อูดเท อูดเท ให้มันมีควันนิดนึงก่อน
เอามาหินแบนให้มันดีแล้วขึ้นไปเอาดีบอกเลย
เออ จังนะ พรุ่งนี้ตา
โอ้ มันฟ้า โอ้โห ฟ้าพัดลมเนาะ แล้วมัดกัน ตัดไม้ไหม มัดจากแล้วโดนเอาเลย
เกียมคบเพลิงนะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวลุงจะหนาเอามาหินแบนกินเลยจ้ะ มาหินแบนทางมันตก ไปจับมากิน
น้ำหวานอยู่อะ
บ่ ขม
เออ มันดิบ
ขมๆ มันหวานอยู่
เกิดกล้าเนาะ
กะเฮากับอีเจยสองคน
เราเห็นทำอิดส่ำนี้แหละ ฮังผึ้งเนี่ยเรา <laughs> เออ เซียนนะ ຊ້າງຈັບຖົງຢາງ. ເອີ ຈັບໄວ້ ສອງອັນໄດ້ນີ້. ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍເອົາຈັກເທື່ອກໍ ຈັງ ມື້ນັ້ນເຫັນມີມ ເອົາມີມບາຍ <laughs> ໃບ ຂ້ອຍບໍ່ຈູດເລີຍ ຕັດແລ້ວດຶງເອົາງັບຄິ້ວນີ້ນະ
ຄ່ອຍເສຍ
ຕາໂປເລີຍ.
ຄູບັກເຂົາເດ້ ອັນມັນດັນວັນຈັນ ແລ້ວອັນວັນຈັນເສົາ ຕົວມີມນະມັນດັນວັງນີ້ ປັບ.
ຈຸດກ່ອນໄຟ ຈຸດນີ້ກ່ອນ ໄມ້ລອຫັ້ນ.
ຈູດອັນນີ້ກ່ອນ.
ຄຸມໄມ້ກ່ອນ ຄຸມໄຟຊື່ ຄຸມລຸ່ມກ່ອນບໍ່ເຮີ້ຍ ຄຸມບໍ່ ຄຸມຈະຂຶ້ນເຂົາພຸ້ນເດ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຄຸມນີ້ມັນອອກກິນໝົດ ເຂົາພຸ້ນຫັ້ນນະ. ມັນຕິດອັດລຸ່ມພຸ້ນ.
ບໍ່ອອກເຫັນ ຄື
ຫັກໄປຕັດ ຄົນເຂົາ
ເຮັດຄົບເຜິ້ງ ພີ່ນ້ອງ ເຮັດຄົບເຜິ້ງອຸ່ນ.
ຕົກ ຕົວມີມຕົກລົງມາ.
ເອົາກາງຄືນເຮົາບໍ່ສ່ຽງ.
ກໍໃບໄມ້ແຫ້ງຊະ. ໂອ້ ຕາຍ.
ຮັງເຜິ້ງ.
ບໍ່ເຫັນເນາະ.
ເຫັນ.
ເຫັນຢູ່.
ເຫັນກໍບໍ່ແຈ້ງປານໃດເດ້ ກາງຄືນ.
ໄປຍິງໃນ ໄປຍິງໃນຟ້າເນີ ອູ້ ໃນຫຼາຍເດີ.
ເດ້ ຄົນບໍ່ກວນເຈົ້າວ່າ.
ມັນໄປ
ໄດ້ຢູ່.
ເທື່ອທຳອິດໄດ້ສາມໂຕ ເຫັນຫ້າໂຕ ເທື່ອທີສອງ
ຫ້າໂຕນະ.
ເຫັນສີ່ໂຕ ມາແລ້ວຍິງໄດ້ແຕ່ສອງໂຕ.
ໂອ້ ບ່ອນນັ້ນ ຝັ່ງນັ້ນນະ ຮ້ອງແກັກໆໆ ຢູ່ ນັ້ນກໍໄດ້ຍິນຢູ່ ແຕ່ບໍ່ມີຄົນໄປ. ຄັນທະຫານຢູ່ ທະຫານໄປ.
ໃນຫຼາຍ.
ເອົາຄວັນກໍອອກນອກບັດນີ້.
ໂອ້ຍ ພຸດນີ້ກໍມັນງ່າຍນະ ວິຊາການແນ່ນອນ.
ເອົາລະເທື່ອນີ້
ວິຊາການເອົາຕໍ່ ເອົາ
ເອົາເຜິ້ງ
ເຜິ້ງ.
ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍເລີຍ ຍອມຮັບບໍ່ເຄີຍເລີຍ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຄີຍ ຂ້ອຍຢ້ານ.
ເຮົາ
ບໍ່ເຄີຍເອົາເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວ ໄດ້
ແຕ່ເຄີຍເອົາຕົວແຕນ. ອູດຄົນເດີ ບໍ່ໄດ້ອູດໂຕຕໍ່ເດີ.
ດັງໄຟໃສ່ຫຼາຍເນາະ.
ໂອ້ ບໍ່ພຸດ ໄປ
ບໍ່ພຸດ
ບໍ່ຂຶ້ນ
ບໍ່ພຸດ
ບໍ່ຂຶ້ນ ໄປພຸ້ນໝົດເນາະ.
ບໍ່ພຸດ ຈະອູດໂຕມິມຫຼືອູດເຮົາ?
ของอยู่ป่านี่เผื่อเห็นก่อนแล้วเผื่อเอาก่อนแล้ว
แม่นแล้ว
แม่นเนาะ
อยู่เทิงพุ่นเนาะพี่น้อง เห็นแล้วเนาะ ถ้าจักหน่อยเอาลงมาจึงเบิ่ง
ปั้นเขายังเอา
ซูมก็บ่เห็น ซูม
ลมแฮงอะ
ลมขึ้นเทิง
เฮ้ย จำได้จีดังทางนั้น บ่สิ เอามันคือบ่ขึ้นมา
เป็นเลย ควันเผาจากเลย
เด้ ไม้เขี่ยแม่นบ่
ตัดไปดิบๆ ตอนหลาย
เออ ขึ้นละ ขึ้นละ ขึ้นละ
ขึ้นเลย
เออ ขึ้นละ ทางอื่นเพิ่นเอาผ้าใส่คนหลายบัดนี้เนาะ เอายานพี่น้อง ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ขึ้นเลย
ย้านควันไฟ
ระวังแต่ไฟไหม้ป่าเด้อ ระวังแต่ไฟไหม้ป่า
โอ้ สันนี่
เอ้ย ไหม้ ไหม้เนาะ มันเปียกอยู่เนาะ
เด้ ขึ้น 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 ขึ้น
โอ้ย ค่อยๆ ตกใส่หัวเลย มียาง
แต่จะจับขึ้นเทิงไหม ขึ้นไปอยู่ไหม ขึ้นไปอยู่ไหม
เออ เอาหมดเลยพี่น้อง
มันมีเยอะ
พี่น้องขึ้นไปพุ่นละ
ขึ้นเลยจ้ะ
เอาแล้ว
ขึ้นเลยจัน
ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
เออ
ขึ้นเลยนะ ขึ้นเลย
ไฟจะบ่ขึ้นนำวะ
ก่อนไหม
ถุงยาง เออ
ถุงยางให้จันไหม ใส่ถุงส่ง
ปุด ปุดเกลียวด้วยจ้ะ ปุดอะ ขึ้นยากวะ
ถุงเดียวก็ได้แล้ว
7 โมง 3 นาที โอ้
เอาแล้วพี่น้องเนาะ เอาแล้ว
บินนี่น่าจะต้นไม้เมื่อกี้ไม่ได้
เอาแล้ว ปู ปู ปูแล้ว
ไฟลุกนั่นแหละ
เออ
เอาไฟลุก
เอาไฟสินะ เอาไฟลุก
ไม่จำก่อนคุณจะไฟไหม แต่ไฟไหม
ตอนนี้ก็ยังบ่ไหม้เลยนะ
ลงไฟเนาะ
สุมไฟ สุมไฟ สุมไฟ
ควันจะบ่ลงไหม
เฮ้ย ดังไหม ดังไหม ดังเลยนะ
โอ้ เครือ
อาจารย์เทศ
มีน้ำหัวเลย
มึงมีอะ อ้าว หมดมีไฟบ่หมดมี ไอ้ใจไฟเฉย โอ้โหแล้วเนี่ย ไปอยู่นำมันสิ่งอย่างมันไป แล้วพี่น้อง ถึงนึง มีเห็นพายบ่
ยังคืออันโอ้ย
บางนี้ไม่พอแน่บางนี้ถ่ายได้นะ
บ่เทิงแล้วล่ะบ่
บางนี้
นี่ก็ถึงกัน
มันไม่เห็น
เลยสายอาจารย์คงไฟ
น้ำหัวไป
มูมีวะ
น้ำหัวผมมี
มีอยู่
จะเอาไปนี่
เอายำนี้มีน้ำหัววะ
มีน้ำหัวนะเลยเอา
สิบ่ได้กินซะบ่พี่น้อง ตอนนี้ห่างตกเลยนะจุดไปจุดมาแล้ว
โอ้
อยากห่างมันตก
มากำลังนี่ไหมจับเอา
ที่เอาได้บ่เนาะ
ขาดจะติดขาดจะทำพี่ต้น เอาปากไม่
รู้เหมือนกันพี่น้องเนาะ
เอาพัดมาไม่เกี่ยวนะ ไม่
น้ำหวานอยู่ถึงหมดเลยสวย
ไอ้พัดอัน น้อยก็บ่ร้อน
นอนเลยเนาะ
ฮะ
น้ำหวานอยู่ถึงแล้ว
เออ
ติดงานไหมน้ำหวาน
จับต้องควร จับอย่างนี้
กำลังเอานะพี่น้อง
มาขึ้น
จะเอาได้หลายวะ
มาเลยนี่มันต้องหลาย จับ
ระดับเซียน
มีน้ำหัวอะไรมานะจับแดง
มันสิห้วยแล้ว
มันจะห้วยแล้ววะ
เออ ยังนักแดก
ได้เนาะจับเอาละ
หัวมันมีนะ
มันจะห้วยคือจันว่านะ ถ้าอีนิดนึงมันห้วย
น้ำหัวมันมีมันเหลืองอันนี้มันขาวๆแบบนี้นะมันมีน้ำหัว มันบอก ตกมันมีหัว
มีมาบัวแล้ว
โมเมนต์อยู่เทิงเลยอาจารย์
ลูกมันก็อยู่อ้อมอ้อม
มีอยู่ถึงที่
บ่ซื้อบ่มี ขาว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 ขึ้นหัว มันสิเป็น
บ่ได้นำซะบ่เนาะพี่น้อง
มันห่วง
เพิ่นยักเอาเนี่ย
เป็นเอาละ
ห่างแล้ววะ
มันทางมันไม่ห่วง
ห่างๆซำเนาะ ห่างมาเบิ่งดู
ทั้งมันเอามาเอามา
เขาจอบผมว่ามันหัวบ่มียักษ์แตก ขึ้นละ
โยงไฟเบิ่งอันเบิ่งเทิงเด้อสิหยัง โยงไฟเบิ่งต้นดู
มันเว้าแล้วนะมันขาวๆมันน้ำหัวบ่มีเลยนะ
มันจางนี่แหละมันพูด
มีหน่อยนึงมีแต่อ้อมๆแอมๆซื่อๆนะ
จิมีนี่อันบทนี้บทจิมีน้ำหัวเนี่ยมันขาวๆนี่ น้ำหัวจิมีนะเขายักมามันบ่มีโอ้ยเขา
นี่ บ่มีนะ
อ้าวมันห่างติเนาะ
เอาไม้ มันห้างละ
ห่างแล้ว
บ่มีละ
อย่ามาจับ
แต่ลูกมันก็ยังน้อยนึง
จับแม่มันได้ซักมันได้มึงแม่มันได้
ไปต้มเฮ็ดอัน
นะ
ไปเฮ็ดหยังเฮ็ดเทียนไข่วะ
นั้น อืม
ก็ธรรมดายามนี้
บ่ได้ซุเนาะบ่ได้น้ำหัวซุเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสร้างเบิ่งดูสร้างโซอี
มันห้างแล้ว มันคือว่าลูกมันก็จิบบ่มีหลายนะ
เนาะ มันห่างอะนะห่างห่างมันสิพายแล้วเนี่ยเนาะ
ลูกมันก็บ่มีนะเนี่ย มันจะใช่ใช่แหละ
มันกำลังคิดใส่
ถ้าธรรมดาเดือนนี้ก็ผัก
แม่นเลย
เรียกว่าไหวมีที่นี้
แล้วเป็นอันนี้เนาะ
เออ
บ่มีน้ำจังน้อย
โอ้ต้องเล่นเดือนเอาชีวิตเนาะ
บ่ได้ซุเนาะพี่น้องเนาะ <laughs>
มันก็จะให้อะไร
ก็
ว่าจะพูดด้วยพูดเวลาแล้วก็เหยียบแม่ไป
บ่ได้น้ำหัวซุเนาะ เนาะ
จะเบื่อมันไม่มีหัวมันเริ่มนึง อันนี้เราขาวๆแห้งอ้วนพอบ่แม่นละ ยักแตะ
หอม
ก็โอเคเนาะบ่ได้ ก็ ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า แต่ที่จริงก็ข้าพเจ้าก็บ่กล้าเอาเนาะ ก็มาเบิ่งเพิ่นเอาซื่อเนาะ
หัวซะ
ฮะ
เป็นตัวผมไว้ด้วยนะ
ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยทุกคนเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป
มันไม่เอาถูกอย่าง